สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงค่ะ ชุดนี้สวยๆเลยนะคะ สังเกตยอดของใบนะคะ ตัวนี้ ถือว่าการเจริญเติบโตดีค่ะ ไผ่ชุดนี้เป็นไผ่เพาะเมล็ดนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ พร้อมปลูก ไผ่ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลทับหลวง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ไผ่ที่นิยมนำไปปลูกใช้ลำนำไปเผาข้าวหลามนะคะ ตัวนี้มีพี่ๆจากหลายพื้นที่เลยค่ะ ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ของทางสวนเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีทั้งแบบจัดส่งออนไลน์ค่ะ แล้วก็แบบมารับที่หน้าสวนนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดง หรือว่าจะเป็นไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ ที่ใช้เผาข้าวหลามก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือแอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่หรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวน เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ